สวัสดีค่ะ พบกับพีช Wonderpeach นะคะ และคลิปวันนี้นะเรากลับมาแล้วกับถูกและดี ซึ่งวันนี้เราจะพากันไปที่ เซเว่น อีเลเว่น อีกแล้ว คือ เซเว่น ตอนนี้เนี่ยมีของด้าน beauty ความสวยความงามเยอะมาก คลิปวันนี้นะคะพีชเลยจะพาเพื่อนๆไปดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ Fuji snail Cream นะคะ หรือว่าครีมหอยทากฟูจิค่ะ ตอนนี้นะคะมองไปทางไหนก็เห็นแต่แบบเมือกหอยทากหอยทากเมือกหอยทาก และถ้าเพื่อนๆติดตามพีชมาสักระยะหนึ่งจะรู้ว่าพีชเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้อะไรที่แบบมีส่วนผสมของเมือกหอยทากอยู่แล้วนะคะ ครีมหอยทากนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการลดสิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวผดสิวอักเสบนะคะ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยเขามีอะโลเวล่าค่ะ ที่จะช่วยเหมือนปลอบประโลมแล้วก็ลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วนอกจากนั้นแน่นอนว่าจะต้องมีเมือกหอยทาก เมือกหอยทากนะคะก็จะเหมือนกับช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็ลดรอยต่างๆที่เกิดจากสิวนะคะ เนื้อครีมนะคะก็จะเป็นลักษณะเจลใสๆค่ะ จะเปลี่ยนตัวเองเป็นเมือกนะคะ เมื่อเราตบเข้าสู่ผิวหน้าเนี่ยก็จะซึมทันทีไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ สิ่งที่พี่ชอบสำหรับ Fuji snail Cream นะคะ นั่นก็คือพีชจะใช้เวลาที่เราเป็นสิวผดหรือว่าแบบเหมือนผดร้อนผดเหงื่อตัวเองอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะช่วยแบบให้ปลอบประโลมให้ผิวมันดีขึ้น แล้วก็ลดพวกสิวผดตรงนั้นได้นะคะ ที่สำคัญก็คือมันเย็นสบายผิวมากไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็เวลาที่พีชใช้เนี่ยถ้าพีชใช้ก่อนแต่งหน้าจะรู้สึกได้เลยว่าผิวของเรานี่มันชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ ล่าจากหอยทากนะคะมาที่ผึ้งกันบ้าง ครีมพิษผึ้งเอ้ยหลายคนคงจะคุ้นเคยใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ย Fuji Bee Venom Cream นะคะ หรือว่าครีมพิษผึ้งของฟูจิ พีชใช้ของฟูจิหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยเอ่อตัวนี้เนี่ยพิษผึ้งของเขาเนี่ยสกัดมาจากเหล็กในของผึ้งนะคะ ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเหมือนเป็นการสร้างคอลลาเจน กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตใต้ผิวหนังนะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยมันกระชับแล้วก็เต่งตึงขึ้น ใครที่แบบ budget ไม่ถึงน้องโบไปฉีดน้องโบเนี่ยก็ลองใช้พิษผึ้งดูก่อนนะคะ แต่พี่จะบอกก่อนว่าถ้าใครที่เคยแพ้พิษผึ้งหรือว่าแบบโดนผึ้งต่อยเหล็กในอะไรเงี้ย ถ้าใครเคยแพ้นะคะ อาจจะไม่แนะนำอาจจะทำให้เกิดการแพ้ได้นะจ๊ะ เนื้อครีมพิษผึ้งของฟูจินะคะ ก็จะมีส่วนผสมของทองคำด้วยค่ะ สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยเป็นเนื้อเจลใสๆนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่มันค่ะ สำหรับครีมพิษผึ้งนะคะ พีชจะใช้ช่วงกลางคืน เพราะเรารู้สึกว่าต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้านะคะ สิ่งที่เห็นผลเลยคือผิวมันดูแน่นขึ้น แล้วก็เรื่องแต่งตึงกระชับยกเลือนริ้วรอยอย่างเงี้ยอาจจะไม่เห็นผลชัดมาก เพราะว่าพีชแบบยังยังยังเด็กอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดๆเลยก็คือผิวมันแน่นขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบมันเด้งขึ้นด้วย นี่ skincare ตัวที่สามนะคะก็คือ Fuji Fongbeer Serum เฮ้ย ฟูจิอีกแล้ว Fuji Fongbeer Serum นะคะ ตัวนี้เหมือนเป็นสารสกัดที่มาจากฟองเบียร์นะคะ คือถ้าดื่มเบียร์ไปเนี่ยก็คงจะไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเท่าไหร่ แต่ถ้าเอามาใช้ภายนอกเช่นแบบหมักผมเอยเอามาเป็นซีรั่มทาผิวหน้าเอยเอ้ยมันมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องอะไร ช่วยในเรื่องของให้ผิวที่โทรมกลับมาดูสดใสขึ้น วันที่แบบผิวล้าๆเหนื่อยๆเราไม่ค่อยได้พักผ่อนดื่มน้ำไม่เพียงพอนู้นนั่นผิวมันก็จะดูแบบดูเหนื่อยดูแบบ fade แบบแบบเฮ้ยไม่ happy อะไรเงี้ยแต่ตัวนี้เนี่ยพอทาไปแล้วรู้สึกได้ว่าผิวมันมีความ fresh ขึ้นตื่นขึ้นมามันก็แบบ หน้ามันหน้ามันสดใสขึ้นนะคะเหมือนเราใช้แบบ บำรุงกินวิตามินวิตามินอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าผิวมันผิวมัน fresh แล้วก็ดูสดใสขึ้นนะคะตัวนี้ อย่างที่สี่นะคะพีชเชื่อว่าหลายคนคงมีปัญหาเรื่องของสิวเซียนสิวอุดตันขนที่แบบตามรูขุมขนใช่ไหมคะพีชจะใช้เป็นแบบเหมือนคล้ายๆ โคลนมาร์กหน้าลอกออกได้นะคะตัวนี้คือ CathyDoll Blackhead Cleansing White Clay Mask นะคะอันนี้เพิ่งเปิดใช้ไปเมื่อวานด้วย คือมันสะดวกมันง่ายแล้วมันก็เร็วนะคะตัวนี้เนี่ยพีชจะพอกไว้แบบค่อนข้างหนานิดนึงเพราะถ้าพอกบางๆเนี่ยมันก็จะดึงไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะพอกไว้หนาๆนิดนึงแล้วก็แบบ ทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะแครกขึ้นมาโอ้ยขนอ่อนเล็กๆจนจุดๆสิวเซียนแบบเส้นเล็กๆอะไรที่มันแบบฝังอยู่ตามรูขุมขนของเรานะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ของพีชเนี่ยจะเยอะมากทำให้เวลาที่เราแต่งหน้าเนี่ยดูไม่เรียบเนียนลอกปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะทุกคนชีวิตดีแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบไม่เป็นแบบเหมือนจุดๆๆอยู่เพราะว่ามันไปติดขนไปติดสิวสิวเซียนของเรานะคะเฮ้ยตัวนี้ happy work ด้วยราคาถูก ซองจิ๋วใช้ได้หลายครั้งด้วยนะคะ สิวเซียนแล้วมาต่อกันที่ใต้ตากันนิดนึงนะคะหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำใต้ตาบวมใช่ไหมแต่พีทอะถ้านอนดึกเมื่อไหร่ดื่มน้ำน้อยเมื่อไหร่ใต้ตาเหี่ยวจ้าคือตรงผิวตรงนี้มันก็จะแห้งๆมันก็จะดูย่นๆแบบดูไม่สดใสเลยนะคะสิ่งที่พี่ชอบทำคือการใช้ Eye Mask แบบสำเร็จรูปอย่างนี้นะคะพี่เคยพูดอีกตัวหนึ่งไปแล้วที่น่าจะเป็น Aloe Vera หรืออะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าไปเจอตัวนี้แล้วก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะอันนี้คือ Real Joy Korea นะคะ Eye Mask ทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมคอลลาเจนด้วยตัวนี้เนี่ยลดถุงใต้ตาลดแพนด้านี้พีชไม่เห็นผลนะแต่ที่พีชเห็นผลคือความชุ่มชื้นขึ้นแบบขึ้นทันทีหลังจากใช้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไปใช้ เหมือนเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วเอามาใช้อย่างเงี้ยมันจะสบายตามากรู้สึกว่าแบบผ่อนคลายสุดๆแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับใต้ตาได้ค่อนข้างดีแบบเร็วให้ความชุ่มชื้นเร็วกว่าการใช้ eye cream นะคะตัวนี้ราคาถูกด้วย สี่สิบเก้าบาทเองมีสองคู่ และถ้าใครที่ติดตามพีชเวลาพีชแต่งหน้านะคะ สิ่งหนึ่งที่พีชชอบใช้บ่อยๆเลยก็คือสเปรย์น้ำแร่นะคะ และสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้นะคะ ก็คือของพี่โดมปกรณ์ลำนั่นเองนะคะ ชื่อว่าดูมีดูมีซีเคร็ตนะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่จากภูเขาไฟที่เกาะเจจูนั่นเอง สเปรย์น้ำแร่นะคะ แบบเขาไม่ได้เพิ่มแค่ความสดชื่นนะ แต่บางครั้งเนี่ยน้ำแร่มันก็มีแร่ธาตุใช่ไหมคะ ก็จะเหมือนเป็นแบบสาร antioxidant นะคะ ช่วยแบบปลอบประโลมผิว ช่วยบำรุงผิว แล้วก็ช่วยเหมือน เป็นเกราะป้องกันให้ผิว เวลาที่แบบเช่นถ้าเราออกแดดบ่อยๆ หรือว่าเจอกับมลภาวะอะไรเงี้ย ฉีดสเปรย์น้ำแร่ปุ๊บเนี่ยจะให้ความรู้สึก fresh แล้วก็แบบสดชื่นขึ้นมาเลยนะคะ ว่าแล้วเราก็ฉีดสักหน่อยดีกว่า
สเปรย์น้ำแร่นะคะ ใช้ฉีดก่อนแต่งหน้า หลังแต่งหน้า หรือฉีดระหว่างวันก็ได้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นแบบหัวสเปรย์นะคะ ไม่ได้เป็นเม็ดฟุ้งๆ ดังนั้นเนี่ยมันจะแบบให้ความรู้สึกแบบเต็มหน้าดีมาก ผิวก็ดูฉ่ำขึ้นด้วย นี่ถ้าฉีดหลังแต่งหน้ามันจะเหมือนกับให้ ให้ลุคแต่งหน้าของเราวันนั้นอะดูเป็นงานผิวมากขึ้น ไม่ได้ดูแป้งหรือว่าดูแข็งหรือว่าดูแบบ นึกออกไหม ถ้าเราทาแป้งมันก็จะดูเป็นแป้ง แต่พอฉีดน้ำแร่ปุ๊บทุกอย่างมันก็จะดูเป็นงานผิวมากขึ้นนะคะ ขวดละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทสำหรับพีชถือว่าไม่แพงนะสำหรับสเปรย์น้ำแร่ที่ค่อนข้าง โอเคจ้ะ งานหน้ากันไปเยอะแล้วนะคะ มาพูดถึงงานตัวกันบ้างเนาะ สครับผิวที่พีชเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักแบรนด์นี้นะ อันนี้เห็นแบบในเซเว่นเกือบทุกเซเว่นเลยก็คือโยโกะนะคะ Spa Milk Salt เป็นเกลือขัดผิวน้ำนม เฮ้ย อะไรอย่างงี้ คือพีชชอบอะชอบใช้มาก คือมันเป็นเกลือสารพัดประโยชน์ แล้วก็เป็นเกลือที่ถูกมากราคาประมาณ สามสิบเก้า บาท พีชใช้ขัดนอกจากใช้ขัดตัวแล้วนะ ยังเอามาขัดด้ามแปรงก็ได้ แปรงแต่งหน้าเวลาเหนียวๆอะค่ะ ก็เอามาขัดก็ได้ ขัดตัวทำสปามือสปาเท้า ได้หมดครบมาก แล้วก็เม็ดมันไม่หยาบจนเกินไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือมัน มันหอมด้วยอะ อันนี้ไม่ได้แกะ อันนี้เพิ่งซื้อมาเลย เพราะว่าที่แกะอีกอันนึงอยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้พีชอยู่ที่คอนโดเนาะ ผิวมันเนียนขึ้นแล้วก็ไม่บาดผิวสำหรับพีชคือดีนะคะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ แบบเหมือนเป็นการปิดจ็อบละกันเนาะ นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ สารพัดประโยชน์จริงๆตัวนี้เนี่ย หลายคนสงสัยผมดีขึ้น หมักน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวเนี่ยนอกจากจะใช้หมักผมใช้ทำอาหารก็ได้ อาหารคลีนที่พีชทานอยู่ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใช้มาทำสปามือสปาเท้าแบบมันบำรุงเล็บบำรุงผิวหนัง คือมันแบบมันสารพัดประโยชน์จริงๆ ให้ความชุ่มชื้นและสูตรที่แบบพีชชอบมากคือผสมสองอันนี้เข้าด้วยกัน ผิวมันก็จะแบบชุ่มชื้นทั้งที่เราแบบสครับผิวนึกออกไหมคะ แทนที่ผิวจะแห้งมันก็เหมือนเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเพราะว่าเราใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ และน้ำมันมะพร้าวสามารถที่จะบำรุงขนตาได้ด้วย สารพัดประโยชน์จริงๆ ปิดจ็อบค่ะ และนี่นะคะก็คือถูกและดีเวอร์ชั่นจากเซเว่นของพีชนะคะ ดูแลกันตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ แต่พีชจะบอกก่อนอย่างหนึ่งคือ ของที่ใช้มาทั้งหมดนี้เนี่ย จะแพ้ไม่แพ้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคน แล้วก็การแพ้ของแต่ละคนด้วยบางคนแพ้อย่างบางเพื่อนบางคนพีชแพ้น้ำมันมะพร้าวใช้บนหน้าไม่ได้ หรืออาจจะแพ้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับบุคคลนะพี่ไม่สามารถบอกได้ว่าใช้แล้วจะแพ้ไม่แพ้ แต่วิธีการง่ายๆที่จะทดลองก็คือลองบริเวณที่เรารู้สึกว่าเอ้ย safe safe หน่อยอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเหมือนพีชถ้าถ้าตรงนี้ขึ้นผื่นเมื่อไหร่จะรู้เลยว่าแพ้นะคะ ก็จะแต้มตรงนี้นิดนึง ถ้ารู้สึกไม่ดีแล้วก็ล้างออก แต่ว่าโดยรวมทั้งหมดที่พีชใช้มาตรงนี้เนี่ยเราไม่แพ้เราก็เลยมาบอกเพื่อนๆในคลิปนี้กันค่ะ และถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็อยากให้พีชทำถูกและดีไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์พีชด้วยนะ รวมถึงคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะ ว่ามีคลิปวิดีโออะไรที่อยากให้พีชทำหรือว่ามีถูกและดีอะไรที่เพื่อนๆลองในเซเว่นแล้วถูกใจชอบ อยากจะให้พีชไปลองนะคะ ยังไงคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย ถ้าแบบมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะมาอัปเดตกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้นะคะพีชก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe channel ของพีชนะคะ แล้วไปเจอพีชกันต่อได้ในช่องทางด้านนี้เลย Facebook Instagram รวมถึง Snapchat นะคะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย